อีกสองวันนะครับวันอาทิตย์นี้แล้วครับจะถึงวันวาเลนไทน์นะฮะวันแห่งความรักหลายคนตอนนี้เตรียมสถานที่ท่องเที่ยว
ค่ะ
เตรียมกิจกรรมที่จะไปทำกับคนรักนะฮะหรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้
ค่ะ
ความรักมีหลายรูปแบบนะครับแต่ว่าก่อนอื่นครับเราไปรับฟังพรพระดีๆกันก่อนนะครับก่อนที่จะออกไปท่องเที่ยวกันจากเจ้าอาวาสวัดห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงรายครับพระอาจารย์พบโชคติดสวังโสขอเชิญรับฟังครับ
ใช่แล้ว
สำหรับคู่รักคู่แต่งงานที่แต่งงานกันไปแล้วเราก็อยู่ครองเรือนกันด้วยความมีความสุขด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันการให้อภัยซึ่งกันและกันโดยการให้อภัยทานสำหรับคู่สามีภรรยาเป็นผัวเป็นเมียกันนั้นเป็นการให้อภัยทานอันสูงสุดและในโอกาสในเทศกาลวันวาเลนไทน์นี้อำนวยอวยพรอวยผลให้ทุกคนคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาดั่งแก้วสารพัดนึกทุกประการนั้นเธอ
พระอาจารย์ยังเน้นด้วยนะครับว่าครองรักด้วยสติอยู่ในศีลในธรรมก็จะเป็นความรักที่มีแต่ความสุขนั่นเองครับสำหรับกิจกรรมวันแห่งความรักจัดทุกภาคของประเทศไทย